สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่โอ้ย ไปซะน้องลาเอ้ยเขาบ่ใส่มึงจักเทือเขาบ่ให้โอกาสมึงจักเทือกูบ่สิเครียดมึงดอกเมนูเอ้ยไปซะลูกเอ้ยไปซะจ่อย้ายทีมแล้วนะครับนาโปลีลุยเจรจาแมนยูขอดึงเมนูไปร่วมทัพในเดือนมกราคมมีงานระบุนะครับว่าเขามีเมนูกองกลางของแมนยูนะครับเด็กปั้นใกล้จะย้ายออกจากรังโอลด์แทรฟฟอร์ดไปอยู่กับนาโปลี ทีมดังในศึกกัลโชเซียอิตาลีแล้วนะครับในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคม รายงานจากมาเรนติโนนะครับสื่ออิตาลีรายงานว่าคอบบี้เมนูกระตือรือร้นอย่างมากที่ย้ายไปอยู่กับนาโปลีเพราะต้องการโอกาสในการลงสนามที่มากขึ้นเพื่อติดทีมชาติอังกฤษไปฟุตบอลโลก รายงานเพิ่มเติมระบุนะครับว่านาโปลีได้เปิดฉากเจรจากับแมนยูอีกครั้งและต้องการได้ข้อสรุปสำหรับดีลคว้าตัวคอบบี้เมนู ก่อนที่ตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมจะเปิดฉากขึ้นมีความเป็นไปได้ที่คอบบี้เมนูนะครับจะย้ายไปค้าแข่งกับนาโปลีด้วยสัญญายืมตัวเว้นแต่ว่าทีมจากลีกอิตาลีจะพยายามตกลงสัญญายืมตัวแบบซื้อขาดด้วยค่าตัวที่สูงหากคอบบี้เมนูย้ายไปค้าแข่งกับนาโปลีนะครับเขาก็จะได้ไปร่วมงานกับอดีตเพื่อนร่วมทีมเก่าของเขาที่แมนยูอย่างสกาแม็กโทมิเนและลามุนฮอยลุนอีกครั้งนะฮะเฮ้ยไปซะไปมันเบิดไปอยู่หันละพี่น้องเอ้ยใส่บ่เป็นเว้ยโอ้ยเดี๋ยวบ่ให้โอกาสเนี่ยจังหน่อยเนี่ยโอ้ยก็ลองมึงแน่ตี เมนูมันบ่ได้ขี้ลายพวกมันนั่นดอกลองมึงแหน่จักแมตช์สองแมตช์สามแมตช์ติดติดกันเนี่ยบ่ดีก็จังปล่อยตัวอันนี้ดองเขาโอ้ย ดากขึ้นเฮ็ดแล้วพี่น้องนั่งหลาย ไปซะลูกหลาเอ้ยไปให้เจ้าได้ไปดีไปทวงเด้อเมนูเอ้ยสโกสุดเซ็งอมรินไม่ให้โอกาสเมนูทั้งที่เคยฉายแสงฟอร์มเด่น อีหลีล่ะครับมันก็บ่ค่อยให้โอกาสนี่กูกูเสียดายเด้โอ้ยจังไดนี่เฮ้ยระงับท่านดีบ่นี่ ไม่ให้โอกาสเลยพอสโกนะครับผิดหวังเห็นคอบบี้เมนูหลุดตัวจริงจากแมนยูในยุคของโรเบน อโมริมทั้งที่เคยระเบิดฟอร์มเด่นช่วงก่อนหน้านี้จนถึงขั้นมีข่าวว่าเจ้าตัวขอย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับนาโปลีเพื่อโอกาสลงสนามนะครับ พอสโกนะครับตำแหน่งกองกลางของแมนยูกล่าวว่าเขารู้สึกผิดหวังที่คอบบี้เมนูหลุดจากการเป็นตัวจริงของทีมยุครูเบน อโมริม เมนูเคยได้รับผลผลักดันจากเอริกเทนฮากนะครับบักหัวลานและทำผลงานได้โดดเด่นแต่พอเปลี่ยนมาสู่ยุคของอโมริมเขาดกแล้วนั้นดาวเตะชาวอังกฤษก็ได้ลงเล่นน้อยลงจนถึงขั้นมีข่าวว่าเขาอยากย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับที่อื่น พอสโกเผยว่าหนึ่งในสิ่งที่ผมคิดและผิดหวังมากที่สุดก็คือการที่คอบบี้เมนู ไม่ได้มีส่วนร่วมกับแมนยูชุดนี้เลยเราเคยเห็นกันมาแล้วว่าเขาเก่งแค่ไหนในช่วง สิบแปด เดือนก่อนหรือ สอง ปีก่อนแต่จู่ๆเขาก็หลุดออกจากทีมไม่ว่าจะด้วยเหตุผลบางอย่างผู้จัดการทีมดูจะไม่ชอบเขาเท่าไหร่แต่เราต่างก็รู้ดีว่าเขามีคุณภาพที่ยอดเยี่ยมแค่ไหนนะฮะเฮ้ยถ้ายายอีหลีกะกูก็บ่อันดามึงดอกบักเมนูเอ่ยอีหลีมึงบ่ได้โอกาสอีหลีละครับอ่ะไปซะลูกลาไปอยากไปบอลโลกก็สิได้ไปให้มันทวงให้มันเศร้านะครับเด้อไปแล้วไปโซ่ฟอร์มดีก็ยังมาแม็กทูมิเนียและแมนยูก็สิได้เสียดายมึงอีกคือเก่า อมริมชี้ผีควรมีวิงแบ็กแบบฮามัดเดียโรอีกสักคน ไหวก็สิเอาหลายแท้ รูเบนอมริมนะครับกล่าวว่าแมนยูจำเป็นจะต้องมีวิงแบ็กตัวรุกแบบฮามัดเดียโรอีกสักคนเพื่อที่จะดียิ่งขึ้นในระบบการเล่นของเขา กองกลางมึงบ่เอาสบจังไหนเด้เฮ้อ ใส่แต่บักอุกเตสมดกาซิมิโลก็เท่าเลยเด้บักอโมริม กุนซือแมนยูนะครับรูเบนอมริมถูกวิจารณ์อย่างหนักจากการปฏิเสธที่จะยืดหยุ่นในเกมที่แพ้เอเวอร์ตันที่เหลือสิบคนคาทินโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ โดยเขาได้นำแผนการเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง กลับมาเป็นจุดสนใจอีกครั้งก่อนเกมเยือนคริสตัลพาเลซในวันอาทิตย์นี้ ซึ่งคู่แข่งก็ใช้แผนเดียวกันที่ดูจะประสบความสำเร็จด้วย อมริมนะครับซึ่งกำลังต้องการประตูระหว่างเกมกับเอเวอร์ตันหลังจากอาริซากานาเกโดนใบแดงโดยได้เปลี่ยนเอาดิโก้ดาโลลงมาเล่นแทนแพทริกดอกโกในตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายแต่ก็ไม่ได้ทำให้ทีมดีขึ้นแต่อย่างใด ลูกรักมึงเฮ็ดไปตัวทีมนี่แล้ว วิงแบ็กจอมบุกของคริสตัลพาเลซอย่างดานิเอลมูยอสและไทลิกซ์มิเชล คือรากฐานของความสำเร็จของโอลิเวอร์กังเนอร์ขณะที่แมนยูมีเพียงฮามัดเดียโรเท่านั้นที่เล่นได้และอมริมก็ยอมรับว่าจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ทีมพัฒนาขึ้น เมื่อถูกถามว่าวิงแบ็กเป็นตำแหน่งที่เขาต้องการเสริมความแข็งแกร่งหรือไม่อมริมกล่าวว่าเราต้องการเวลาเพื่อพัฒนาคาแรคเตอร์ของทีมผมพูดไปแล้วในปีก่อน ยกตัวอย่างเช่นในเกมล่าสุดกับเอเวอร์ตันเราควรมีฮามัดที่ถนัดเท้าขวาเพื่อส่งลงเล่นอีกฝั่งในการดวลกับทีมที่เล่นสิบคน คาแรคเตอร์เหล่านี้คือสิ่งที่เราพยายามพัฒนาต่อไปเพื่อให้เป็นทีมที่ดีขึ้นในอนาคตเราอยากมีระบบการเล่นที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเล่นแบบนี้แต่ตอนนี้ยังไม่ทว่าเช่นเดียวกันกับทีมอื่นๆเราต้องการเวลาเพื่อพัฒนาคาแรคเตอร์ที่เหมาะสมในทุกตำแหน่งนะฮะ ด่วนสื่ออ้างเมนูกระตือรือร้นร่วมทีมนาโปลีทีมเดียว เฮ้ยกูทำใจแล้วล่ะไปซะลูกหล่า มัสมาติโนสื่อของอิตาลีนะฮะรายงานว่านาโปลีฟื้นฟูความสนใจในการคว้าตัวค็อบบี้เมนูมิดฟิลด์แมนยูและตัวนักเตะก็พร้อมย้ายไปร่วมทีมเช่นกันนะฮะ ข้างในวัย ยี่สิบ ปีอยู่ในสถานะตัวสำรองของทีมรูเบนอัมเรม นั่งจนดากอันเป็นลิซี่ดวง ในฤดูกาลนี้นะครับยังไม่ได้ลงเล่นและยังไม่เคยได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกเลยท่ามกลางข่าวลือเรื่องการย้ายทีมในตลาดหน้าหนาวที่มีอย่างต่อเนื่อง รายงานจากสื่อแดนรองเท้าบูทระบุว่านาโปลีได้เปิดฉากเจรจากันเป็นอยู่อีกครั้งโดยกำลังหาบทสรุปข้อตกลงร่วมกันในเดือนมกราคมนี้โดยคาดว่าจะเป็นการยืมตัวก่อนเว้นเสียแต่ว่าแมนยูจะต้องการใส่เงื่อนไขซื้อขาดเอาไว้ด้วย ขณะเดียวกันรายงานเสริมว่าตัวของเมนูเองก็สนใจย้ายไปนาโปลีสุดๆหลังได้เห็นความสำเร็จของทั้งสกอตแม็กโทเมเน่และรามุนฮอยลุนที่ออกจากทีมไปแล้วไปเล่นกับทีมดังแห่งเนเปิลและเชื่อว่าตัวเองก็จะไปได้ดีภายใต้การคุมทีมของ อันโตนิโอคอนเต้ นะครับ ไปซะลูกหลาไปให้มันรอดให้มันฟังซะลูกบ่าเอ้ย อาโมริมเปิดใจก่อนนำแมนยูฟัดพาเลตโยงถึงเหตุผลทำไมไม่ค่อยชนะเกมนอกบ้านในศึกพรีเมียร์ลีกรูเบน อโมริมนะครับกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะบุกไปฟัดกับอินซีพังงาดฟ้าคริสตัลพาเลซโอโรการ์เนอร์ที่มีเทรนเนอร์ชาวออสเตรียกุมเหงียนอยู่ คืนวันพรุ่งนี้นะครับฟาดแข่งกันทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยโยงถึงเหตุผล ว่าไม่ค่อยชนะเกมนอกบ้าน ล่าสุดรูเบน อโมริมออกมากล่าวว่าเราเจอกับเสียงวิจารณ์มากมายในช่วงที่เราไม่สามารถเอาชนะคู่แข่งได้ ดังนั้นสำหรับเกมนี้ไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งสิ้นเราต้องคว้าชัยชนะให้ได้เพราะสโมสรแห่งนี้เรามีเป้าหมายเหมือนเดิมเสมอปีที่แล้วเราต้องการคว้าชัยชนะให้ได้แทบทุกนัดก่อนหน้านี้ผมก็เคยพูดเรื่องยูโรปาลีกไปแล้วซึ่งผมเองก็พูดเหมือนเดิมตั้งแต่ปีที่แล้วในตอนที่เรายังอยู่ในฟุตบอลรายการยุโรปปีนี้ผมเองก็จะพูดแบบเดิมไม่ว่าจะมีข้อดีหรือข้อเสียจากการที่เราไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลรายการยุโรปในปีนี้ตอนที่เราได้เล่นในบ้านเรามีความเข้มข้นสูงมากแต่ผมรู้สึกว่าเกมที่เล่นในบ้านที่เจอกับเอเวอร์ตันความเข้มข้นในการเล่นไม่ได้อยู่ในระดับเดิมอย่างที่เคยทำได้ดังนั้นผมคิดว่านี่เป็นสิ่งที่เราต้องทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมมันเป็นเรื่องยากที่จะบอกว่าทำไมเราถึงไม่ค่อยชนะเกมนอกบ้านเรายังมีสิ่งที่ต้องปรับปรุงอีกหลายอย่างแม้เราจะพัฒนาขึ้นแล้วนะฮะ เฮ้ย พัฒนาอย่างไรไม่สม่ำเสมอนะที่ล่ะ นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับ